สวัสดีค่ะ Hej hej ความสุขบ้านป่านะคะ คลิปนี้ถ่ายไว้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งได้ว่างลงนะคะ แล้วก็บ้านป่าก็ยังไปจ่ายตลาดแล้วก็ช้อปปิ้งซื้อของใช้เองเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะคะ แล้วก็เวลาถ่ายคลิปก็ไม่ค่อยสะดวกค่ะ เนื่องจากว่าผู้คนก็ขวักไขว่ไปมามากเลยนะคะ เดินไปเดินมาเข้ากล้องตลอด เราก็ต้องลบออกนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวของเขาเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาจ่ายตลาดกลับมา ถ้าบ้านป่ามีเวลาก็จะมาถ่ายคลิปให้นะคะว่าไปซื้ออะไรมาบ้าง มีอะไรน่าทานหรือเปล่า แล้วก็เอาไว้ทำเมนูอะไรบ้างเอ่ย อย่างคลิปนี้นะคะ บ้านป่าเลิกเรียนตอนประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ เรียนตอนเช้าเสร็จก็มีเวลาก็เลยรีบแวะไปจ่ายตลาดค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยอยากที่จะไปซื้อของตอนเย็นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนจะเยอะมาก เดินเบียดเลยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ระวังกันด้วยนะ โควิดก็ได้ยินมาด้วยว่ากำลังจะกลับมาอีกแล้ว อย่างวันนี้ก็อีลุงตุงนางอีกเหมือนเดิม ได้ต้นหอมยักษ์มานะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย สลัดกุ้งค่ะ แล้วก็มันฝรั่งสลัดเช่นกันนะที่อยู่ในกล่องอธิบายไม่ทันค่ะ น้ำตาลทรายน้ำผึ้งบ้านป่าทานกาแฟผสมน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ได้ข้าวสารยี่ห้อนี้เขานุ่มนะคะ แล้วก็หอมด้วย ถ้าใครที่บางทีไม่ว่างที่จะไปซื้อที่ร้านเอเชียก็แวะไปซื้อที่ห้างวิลลี่ได้นะ แล้วก็จะมีเบเกอรี่ติดไม้ติดมือมาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งจะสังเกตว่าช่วงที่บ้านป่าเรียนนะคะ บ้านป่าจะไม่ค่อยได้มีเวลาทำขนมหรือว่าอบเค้กหรือว่าคุกกี้หรืออะไรก็ช่างนะคะ ไม่มีเวลาจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นก็สะดวกซื้อมากกว่านะคะ นี่ค่ะ ครัวซองกินไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งค่ะ ระหว่างทางขากลับ เพราะว่าหิวค่ะ ขับรถไปกินไปด้วย หลังจากจัดแจงเอาข้าวของแยกเข้าตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านป่าก็ทานขนมต่อตลอดทั้งเย็นนะคะ หลังจากนั้นก็อ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ดูทีวีกับพี่หมี นึกขึ้นได้ว่าซื้อปีกไก่มาค่ะ อยากทานมาก ก็เลยมาทอดเอาตอน2 ทุ่มนะคะ พี่หมีก็นั่งดูทีวีตอนดึก ส่วนบ้านป่าก็นั่งทานมื้อดึกกับปีกไก่ทอดค่ะ อร่อยมาก คลิปนี้บ๊ายบาย เฮโด สวัสดีนะคะ